สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับเปรี้ยวและรายการเรื่องบ้านๆ By J Asset Management ค่ะ วันนี้ค่ะเปรี้ยวพาท่านผู้ชมนะคะ มาอยู่กันที่โครงการศุภาลัยโนโววิลล์รังสิตปทุมธานี ซึ่งพัฒนาโครงการโดยบริษัทศุภาลัยนั่นเองค่ะ เปรี้ยวต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าโครงการนี้ค่ะมีการออกแบบดีไซน์มานะคะ ให้มีความส่วนตัวค่อนข้างสูงเลยค่ะ อีกทั้งนะคะยังอยู่ใกล้กับแหล่งอำนวยความสะดวกหลายแห่งด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสถาบันการศึกษานะคะ โรงพยาบาลชั้นนำและรวมไปถึงห้างสรรพสินค้าต่างๆ อีกด้วยค่ะ ภายในโครงการของเราจะเป็นยังไงตามเปรี้ยวไปดูเลยค่ะ เอาละค่ะท่านผู้ชมและตอนนี้ค่ะเปรี้ยวก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่หน้าบ้านของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งบ้านของเราค่ะอยู่ระหว่างซอยที่สองทับสามค่ะ อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งเก้าเก้าทับเจ็ดศูนย์ นะคะ โดยบ้านของเราหันหน้าออกไปทางทิศใต้ค่ะ มีพื้นที่ทั้งหมดนะคะ สิบแปด ตารางวาค่ะ และยังมีพื้นที่ใช้สอยทั้งหมด เก้าสิบเอ็ด ตารางเมตรค่ะ ด้านหน้านะคะเป็นพื้นที่กว้างมากกว่า ห้า เมตรนะคะ สามารถจอดรถภายในบ้านได้ หนึ่ง คันค่ะ และภายในจะเป็นยังไงตามเปรี้ยวไปดูเลยค่ะ และพอเดินเข้ามาในตัวบ้านนะคะ ลูกค้าจะเจอเป็นห้องโถงขนาดใหญ่เลยค่ะ สามารถนะคะทำเป็นห้องนั่งเล่นหรือว่าห้องรับแขกเพิ่มเติมก็ได้ค่ะ ลูกค้านะคะออกแบบให้มีเฟอร์นิเจอร์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะวางทีวี โซฟาหรือว่าชั้นวางของ ก็สามารถจัดวางได้ตามที่ลูกค้าต้องการได้เลยทีเดียวค่ะ นอกจากนี้นะคะ ด้านหลังค่ะยังสามารถเดินเชื่อมออกไปนะคะ บริเวณห้องครัวได้ด้วย ลูกค้านะคะสามารถทำ built-in ขึ้นมาเองนะคะ ตามที่ลูกค้าต้องการได้เลย และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะยังมีห้องน้ำชั้นที่หนึ่งอีกหนึ่งห้องค่ะ มีไว้สำหรับใช้สอยร่วมกันภายในบ้านนะคะ หรือว่าใช้รับรองแขก และยังมีสุขภัณฑ์ภายในเนี่ยครบครันเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวชั้นที่สองนะคะ จะมียังไงบ้างนั้นตามเปรี้ยวขึ้นไปดูเลยค่ะ และบริเวณชั้นที่สองของเรานะคะ แบ่งออกเป็น สาม ห้องนอนด้วยกันค่ะ โดยแบ่งออกเป็น หนึ่ง ห้องนอนใหญ่แล้วก็ สอง ห้องนอนเล็กนะคะ โดยบริเวณห้องนอนใหญ่ค่ะ สามารถวางเตียงขนาด หก ฟุตได้นะคะ ภายในเนี่ยยังมีแอร์ให้อีก หนึ่ง ตัวค่ะ และยังหันหน้าออกไปทางทิศใต้ด้วยนะคะ และรอบๆค่ะก็จะเป็นห้องนอนเล็ก สอง ห้องนะคะ เหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับทำเป็นห้องทำงาน หรือว่าถ้าครอบครัวไหนอยู่กันเป็นครอบครัวก็เป็นห้องนอนของลูกๆนั่นเองค่ะ และแน่นอนเลยนะคะ ชั้นที่สองของเรามีห้องน้ำหนึ่งห้องด้วยกันค่ะ ภายในห้องน้ำก็จะมีสุขภัณฑ์เนี่ยครบครันเลยทีเดียวค่ะ รวมแล้วนะคะ บ้านหลังนี้มีทั้งหมด สาม ห้องนอนค่ะ มี สอง ห้องน้ำนะคะ และยังมี หนึ่ง ห้องโถงค่ะ ด้านหน้าสามารถจอดรถได้ หนึ่ง คันค่ะ
การเดินทางไปยังโครงการทาวน์โฮมศุภาลัยโนโววิลล์ปทุมธานี เริ่มต้นจากถนนสงประภา มุ่งเข้าสู่ถนนศรีสมาน จากนั้นให้ขับตรงมาเรื่อยๆประมาณ ห้า กิโลเมตร ให้เลี้ยวขวาเพื่อเข้าสู่ถนนปทุมธานีสายใน ขับตรงมา สอง กิโลเมตร แล้วให้เลี้ยวซ้ายเพื่อเข้าสู่ซอยธรรมสุธี จากนั้นให้ขับตรงมาอีก สี่ร้อย เมตร โครงการจะอยู่ทางด้านหน้าค่ะ
และนอกจากนี้นะคะ ภายในโครงการค่ะยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆ อีกมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะสวนสาธารณะนะคะ ที่เปรี้ยวกำลังนั่งอยู่ตรงนี้ค่ะ มีเครื่องเล่นมากมายนะคะ ไว้ให้น้องๆหนูๆนะคะ มาใช้บริการกันค่ะ นอกจากนี้ยังมีนิติบุคคลค่ะ คอยดูแลลูกบ้านนะคะ พร้อมทั้งยังมีรปภและกล้อง ซี ซี ที วี ดูแลลูกบ้านตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง บอกได้เลยนะคะว่าสะดวกและปลอดภัยมากๆเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับโครงการศุภาลัยโนโววิลของเราในวันนี้ ด้วยการออกแบบฟังก์ชันนะคะ และการจัดวางดีไซน์ค่ะ ถูกใจท่านผู้ชมกันบ้างหรือเปล่าคะ ถ้าหากถูกใจนะคะ สามารถติดต่อเปรี้ยวมาได้ทางเพจ Facebook ค่ะ J Asset Management และอีกหนึ่งช่องทางนะคะ คือช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ในนั้นนะคะเรามีบริการให้คำปรึกษาและยื่นสินเชื่อให้กับลูกค้าฟรีอีกด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ เปรี้ยวและรายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ